ทั้งการบริหาร ดูแลวัด แล้วกิจวัตรที่เราจะต้องดำเนินชีวิต ส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งภาคของการเจริญสมาธิ ของการภาวนา อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลัก แม้ว่าเราจะทำกิจทำการอย่างอื่นอยู่ ก็ปรารถนาให้เรานะไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งการภาวนา เพราะตัวภาวนานี่จะทำให้สติเรา มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น มีความเข้มข้น มีความถี่ เมื่อสติสัมปชัญญะ มีความแคล่วคล่องว่องไวเกิดความตั้งมั่นก็คือ เป็นสมาธิ สมาธิคือความตั้งมั่น มันก็จะทำให้รู้ อะไรชัดเจนขึ้น อารมณ์ที่กระทบจิต ก็จะเห็น อารมณ์แห่งความยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจ เป็นสุขเป็นทุกข์มันก็จะเห็น เพราะจิตมันตั้งมั่น เหมือนกับคนตั้งหลักได้ ไม่วอกแวก ก็ต้องเห็นอะไรชัด เมื่อมีการกระทบสัมผัสระหว่างอายตนะภายนอกอายตนะภายใน ตาเห็นรูปหูได้ฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กายสัมผัสใจกระทบกับอารมณ์ เมื่อมีผัสสะ มันก็จะเกิดเวทนา คือความสุขความทุกข์หรืออารมณ์กลางๆ ถ้าเราสลัดไม่ทัน เวทนา ก็จะทำให้เกิดตัณหา คือความทะยานอยากแล้ว ถ้าหยุดไม่ได้ก็เกิดเป็น อุปาทาน อุปาทานก็เกิดภพ ภพก็ต่อไปเกิดชาติ เมื่อมีชาติชรามรณะก็ย่อมมี แต่ถ้าเราฝึก จริงๆนะ ตั้งหลักตั้งใจไว้ว่า เราจะไม่เอาอะไร ไม่เอาอารมณ์ ไม่ให้เกิดอารมณ์ ไม่ให้มีอารมณ์ เมื่อมีการกระทบสัมผัสระหว่างอายตนะภายนอกอายตนะภายในปั๊บ เราก็ทิ้งเลย กำหนดรู้แล้วก็วางไปเลย กำหนดรู้แล้วก็วางไปเลย ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่ติดไม่ยึด อันนี้มันเป็นได้อยู่ บางทีเราเฉย วางอุเบกขา เมื่ออุเบกขาสมบูรณ์ อารมณ์มันก็เกาะไม่ได้ เมื่อไม่มีอารมณ์มันก็ไม่มีทุกข์ นี่ผลของการประพฤติปฏิบัติมันอย่างนี้ ถ้าเราทำไปบ่อยๆบ่อยๆจนเป็นอุปนิสัย จะเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่เรื่องโต ทั้งฝ่ายบวกฝ่ายลบฝ่ายยินดียินร้าย ฝ่ายถูกฝ่ายสุขฝ่ายทุกข์ เมื่อเราวางจิตเป็นเฉย จนเป็นอุปนิสัย มันไม่กระเพื่อม อันนี้นี่เป็นไปในฝักฝ่าย แห่งธรรมเบื้องสูงนะ เราสวดมนต์วันก่อนๆเราก็สวด โอวาทปาติโมกข์เรารู้กันทุกคน สัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีให้ถึงพร้อม สะจิตตปริโยทปนังการชำระขัดเกลาจิตให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจดขาวรอบ ทำไม บุญกุศลเป็นสิ่งที่ต้องทำ ยิ่งมากยิ่งดี เพราะนั่นมันคือที่พึ่ง ถ้าเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะข้ามพ้นไปได้ แต่หากว่ามันยังต้องเวียนเกิดเวียนตาย ทุกชีวิตก็ต้องการที่จะเกิดมาดี อยู่ในโลกนี้ก็ต้องการมีความสุข เพียบพร้อมด้วยสมบัติ คุณสมบัติ ที่ผู้คนทั้งโลกต้องการปรารถนา ความสุขเนี่ย ความสุขกายสุขใจรูปร่างสวยงาม ผิวพรรณดีสวดทรงดี ซุ้มเสียงไพเราะ ฐานะดีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีลูกมีหลานมี วงตระกูลที่เรียบร้อยงดงาม มีคนซื่อสัตย์มีคนกตัญญู คำพูดคำจามีคนเชื่อถ้อยฟังคำมีคนปฏิบัติตาม จิตใจก็มีความสุขโรคภัยไข้เจ็บน้อยอายุยืน อันนี้ผลจากบุญจากกุศลคุณงามความดีที่ทำ มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะ วิทยาศาสตร์ก็ ฝืนกฎอันนี้ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงกฎอันนี้ไม่ได้ ทำดีก็ต้องดีทำชั่วก็ต้องชั่ว เมื่อเหตุดียังไงผลมันก็ต้องดี เรายิ้มให้กระจกกระจกก็ยิ้มให้เรา เราหน้าบูดให้กระจกกระจกก็ต้องหน้าบูดให้เราด้วย ภาพสะท้อนเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเมื่อเราทำดีแล้ว ผลมันก็จะต้องดี ในโลกนี้ก็ดี โลกหน้าก็ดีด้วย เพราะเหตุมันดี อันนี้คำสอนของศาสนาทุกๆศาสนาจึงให้ละบาปก่อน เพราะบาปเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ แห่งความเดือดร้อนอย่างว่ามาทุกวันทุกวันเราก็คำนวณถูกพิจารณาได้ เมื่อสร้างเหตุแห่งความทุกข์ยังไงก็ต้องทุกข์ต้องเดือดร้อน เราหน้าบูดหน้าบึ้งใส่กระจกแยกเขี้ยวยิงฟันใส่กระจก มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ บาปนี่ก่อทุกข์ก่อโทษ ทุกๆศาสนาจึงสอนให้ละให้เว้น ไม่ทำบาปทั้งปวงแล้วก็สร้างบุญกุศลคุณงามความดีให้สมบูรณ์เต็มเปี่ยมเต็มพร้อม แล้วก็มาขัดเกลาจิต ละอารมณ์ทั้งยินดียินร้ายหรือวางอุเบกขาไว้ให้มาก ที่เราเพียรปฏิบัติอย่างนี้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก จิตมันคิด มันคิดปั๊บเรารู้ตัวกลับมาสู่อารมณ์พระกรรมฐาน อันนี้ก็ทำให้จิตสะอาดขึ้นเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้น สติมันแคล่วคล่องว่องไว ยิ่งฝึกมากเข้าใจมันเข้าใจนะ มีความเข้าใจเงื่อนไขและเป้าหมายมันตรง มันถูกนะเมื่ออารมณ์กระทบมันก็จะละไปโดยเร็ว แต่ไม่โกรธ บางทีเราโกรธนะตนเองคิดมากฟุ้งซ่านแล้วไปโกรธอันนั้นก็ติดอีกแบบหนึ่ง เสียทีเสียท่ากับกิเลสแล้ว แต่ถ้ามันเป็นความสุข เกิดปีติเกิดอารมณ์ฝ่ายบวกเราไปยินดีก็ติดอีก ฉะนั้นจึงต้องเฉย ดีกับร้าย มันก็เปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเหมือนกัน ตกอยู่ภายใต้กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา กฎของไตรลักษณ์ หาความเที่ยงแท้ยั่งยืนอะไรไม่ได้ มันพูดง่ายแต่การทำความเข้าใจก็ยาก ยิ่งปฏิบัติให้มันได้นะก็ยิ่งยาก จึงบอกว่าขณะที่เราทำการทำงานเราอยู่อย่างนี้ เราฝึกเช้าฝึกเย็นให้มันได้ประโยชน์ ให้เห็นเป้าหมายที่แท้จริง ไม่ใช่เพื่อความสนุกความเพลิดเพลิน หรือหน้าตาชื่อเสียงลาภสักการะ สิ่งเหล่านั้นจะเกิดก็เกิดเถอะ ชื่อเสียงหน้าตา บริวารยศเกียรติ ลาภสรรเสริญ อันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นผลพลอยได้ เกิดก็ดี เราก็จะได้ทำประโยชน์ต่อ แต่เราจะไม่ถือเอาสิ่งนั้นเป็นอานิสงส์สูงสุด ได้มาก็ทำประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์ต่อโลกต่อสังคมต่อพระศาสนา เอาบุญต่อบุญ เอาชื่อเสียงนี่สร้างประโยชน์ได้ เอายศบริวารบารมีสร้างประโยชน์ต่อบุญได้ ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ถ้าเราไปหลงในเรื่องอย่างนั้น ร้ายกลายเป็นดี ดีกลายเป็นร้ายได้ ฉะนั้นเมื่อเราชำระจิตชำระใจอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย ระลึกเสมอว่าเราเกิดมาตัวเปล่า สุดท้ายก็ต้องตายตัวเปล่า มาคนเดียวไปคนเดียว ที่แท้ความจริงนี่ตัวเรามันไม่ได้มีจริง มันเป็นแค่แค่ผีหลอก เมื่อเราเผลอเราโง่ เราขาดสติ เราก็จะมีความรู้สึกว่ามีเรามีเขา มีตัวเรามีของเรา แต่จริงๆนะมันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกที่มันหลอก เราปฏิบัติเพียรภาวนาเนี่ย เพื่อให้ความเข้าใจตรงนี้มันแจ่มแจ้ง แล้วก็มาทันเมื่อเกิดการกระทบสัมผัส ตากับรูปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับสัมผัสใจกับธรรมารมณ์ ถ้ามันทำได้อย่างนั้นเนี่ย ชีวิตผู้นั้นจิตดวงนั้นจะไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน ภาคเพียรไป ภาคเพียรไปเด้อ ตั้งอกตั้งใจอย่างนั้นว่า เรามีชีวิตอยู่ ในแต่ละวันเนี่ย เพื่อชำระชะล้าง เพื่อขัดเกลาความโลภความโกรธความหลง ความยึดมั่นถือมั่น เพื่อยกระดับดวงจิตให้สูงขึ้นกว่าอำนาจของกิเลส พัฒนาจิตวิญญาณให้ขึ้นสูงสู่กระแสธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนจะได้มากได้น้อย ก็ขึ้นอยู่กับความภาคเพียร บุญบารมีเรามันมีพอสมควรแล้วนะ ถ้าบุญบารมีมันมีไม่พอเนี่ย เราจะไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เด็ดขาด แม้แต่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เราก็จะไม่มีอวัยวะที่สมบูรณ์ พอรู้เรื่องรู้ความตาอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ แต่นี่เราตาดีหูดี สติสัมปชัญญะรู้เรื่องพอเข้าใจ ถึงแม้จะมีอวัยวะครบถ้วนอะไรดีหมดแต่ก็ไม่พบพระพุทธศาสนา แต่เรามีหมด ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์ ได้พบพระพุทธศาสนาได้มีศรัทธาด้วย มีศรัทธาแล้วมีโอกาส ทั้งที่ผู้อยู่วัดแม้ผู้ไม่ได้มาอยู่ที่วัดป่าโนนกุดหล่มหรืออยู่ที่วัดไหนศูนย์ปฏิบัติธรรมใดก็ตาม ถือว่าท่านมีบุญมีวาสนาบารมีแล้ว <coughs> มีโอกาสที่ได้ฟังเทศน์ได้ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติอยู่ที่บ้าน อาจจะไม่สะดวกในบางเรื่องบางประการแต่ เราก็อาศัย ทำวัด สวดมนต์ เจริญภาวนาอยู่ที่บ้าน ทำบ้านให้เป็นวัด ฝึกลูกฝึกหลานเนี่ย แต่มามองไปมองมาเนี่ยโอ้ถือเป็นเรื่องสำคัญเนี่ย โดยเฉพาะลูกหลานเนี่ย เราจะปลูกฝังอะไรให้เขา สอนอย่างไร ได้อย่างนั้นนะ ยิ่งเด็กน้อยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงห้าขวบแปดขวบเนี่ย เขาจะเรียนรู้เขาจะจำทั้งหมด ถ้าเราพาเขา ได้ไหว้พระได้สวดมนต์ได้กราบได้ไหว้ หรือได้พาเข้าวัดได้ใส่บาตรทำบุญ ได้ทำคุณงามความดี ฝึกเขาให้ได้ทำเล็กๆน้อยๆเราชมให้กำลังใจ เขาก็จะได้เริ่มฝึกตรงนั้น ทำตรงนั้นให้มันเก่งขึ้นดีขึ้นดีขึ้น มันเป็นศิลปะด้วย เป็นศิลปะในการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มันเป็นความละเอียดอ่อนอย่างมาก เสียดายอยู่ ถ้ามองไปกว้างๆ เข้าใจร่วมกันทั้งโลก ทุกๆประเทศ ใส่ใจเรื่องศีลธรรมนี่เป็นหลักก่อน เรื่องศีลธรรมเรื่องศาสนา สอนให้รักผู้อื่นสอนให้เสียสละ โลกก็คงจะมีสันติสุขสันติภาพมากกว่านี้ สอนให้รักธรรมชาติ ให้มีศีลมีธรรมปลูกฝังคุณงามความดีความเสียสละความรักผู้อื่นแล้วก็หวงแหนปกป้องธรรมชาติ โอ้ โลกนี้จะกลับมาสู่ความสงบร่มเย็นโดยเร็ว ทุกๆประเทศนี่ร่วมกันทุกศาสนาทุกภาษา เพราะจริงๆเนี่ยคนมันไม่ต้องการอะไรมาก ความสุขจริงๆเนี่ย บางทีมันอยู่ที่การให้เนี่ย เพียงแค่ให้โอกาส ให้กำลังใจ ให้อภัยให้รอยยิ้ม มันมีความสุขแล้ว พูดให้กำลังใจกันเล็กๆมันมีความสุขแล้ว บางทีไม่ต้องมีเงินสักสลึงสักสตางค์ แต่เมื่อเราเห็นวัตถุ มุ่งวัตถุ มุ่งเศรษฐกิจ ก็เลยเบียดเบียนธรรมชาติทำลายธรรมชาติความเห็นแก่ตัวก็ตามมา เมื่อความเห็นแก่ตัวก็ต้องเอาทุกเรื่องทุกอย่าง โกงได้แม้กระทั่งพ่อตนเองแม่ตนเองภรรยาสามีตนเอง พี่น้องสายเลือดสายโลหิต หนักๆเข้าแม้แต่แผ่นดินเกิดประเทศตนเองแท้ๆนี่เพราะความต้องการความสะดวกสบายมากจนเกินไป มันมันไม่ได้เห็นแก่ผู้อื่น ไม่ได้เห็นแก่ความสุขภายในใจ เพราะไม่เข้าใจเรื่องหลักศีลหลักธรรมเท่าที่ควร ถ้าสอนให้รักธรรมชาติ ฉะนั้นเราผู้อยู่วัด จึงต้องดูแลธรรมชาติ ผ้าขาวแม่ชีหลวงปู่หลวงตาเราเนี่ย รักษาต้นไม้ ให้น้ำ ให้ปุ๋ย นี่ เราอาศัยเขาอยู่ ก็ให้ความสมบูรณ์กับเขา อย่างเราใบไม้เราก็ไม่ได้เอาไปไหนไม่ได้เผา กิ่งไม้พระอาจารย์จึงให้เราไปหักเล็กๆเล็กๆให้ปลวกมันได้กิน ส่วนหนึ่งก็จะเน่าผุพังให้ปลวก เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ปลวกกินก็จะขี้ปลวกเนี่ยก็มันเป็นปุ๋ยชั้นดีด้วย ในขณะที่ปลวกชอนชัยทำรูไปตามดินก็จะทำให้ดินโปร่งออกซิเจนลงไปในดินด้วย เมื่อมีใบไม้ทับถมดินมันโปร่งก็จะมีไส้เดือน ขี้ของไส้เดือนก็เป็นปุ๋ยได้อีก ใบไม้ที่ทับถมเวลาฝนตกลงมาความชุ่มชื้นก็จะอยู่ได้นาน เห็นไหมประโยชน์ นี่ เราก็คือรักธรรมชาติ เมื่อเรารักธรรมชาติ ธรรมชาติก็รักเรา ป่าไม้ให้ทุกอย่าง ดูดฟ้าดึงฝนกันแดดกันลม ให้ออกซิเจน ให้อาหาร ทั้งยอดผักต่างๆ เห็ดอย่างนี้ เชื้อเพลิงอย่างนี้ สารพัด สารพัดเลยจากป่าเนี่ยฉะนั้นเราพอปลูกเราก็ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่ม ทำไมมันเกี่ยวกันอย่างไรเราอาศัยอยู่อย่างนี้ อยู่กับธรรมชาติแล้วมันสบายใจ ข้างนอกนี่ร้อนอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองหรืออยู่ทุ่งนามันก็ยิ่งร้อน แต่ในวัดเรานี่ต้นไม้มันสูงขึ้น แม้มันจะไม่โปร่ง ถ้าเราทำให้มันโปร่งๆลมก็จะพัดได้สะดวกกว่านี้ แต่ก็สงสารมัน ให้ได้สัตว์เล็กสัตว์น้อยได้พรางตัว พวกกระรอกพวกกระแตนี่ได้พรางตัวนกก็ได้อาศัย มันก็ยังเย็นอยู่บ้างเพราะต้นไม้มันสูงเนี่ยมัน แดดกระทบก็จะ ลงมาถึงพื้นได้ ถ้ามันต่ำๆเตี้ยๆแม้จะมีต้นไม้บังแต่มันอยู่ใกล้เรามันก็ยังร้อน หลายๆเรื่อง เมื่อเราอยู่กับธรรมชาติ รักธรรมชาติธรรมชาติก็รักเรา ถ้ายิ่งเรามาเข้าใจเรื่อง ภายในด้วย เรื่องกายเรื่องจิตเรื่องชีวิตของเราบวกกับเข้าใจธรรมชาติสัตว์เล็กสัตว์น้อย ชีวิตมันก็คือธรรมชาติ ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติแล้วก็โอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตน มันเป็นครูหมด ไก่ก็เป็นครูได้ หมาแมวเป็นครูได้ มดปลวกก็เป็นครูได้ถ้าเราดูธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเนี่ยต้นไม้ก็เป็นครู เขาอยู่ด้วยกันต้นเล็กต้นใหญ่ต้นคดต้นงอไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ต้นไม้นี่ ทำหน้าที่ของใครของมัน ต้นมะม่วงก็ทำหน้าที่มะม่วงออกลูกมะม่วงมา เขาเลี้ยงคน ต้นไม้ป่าที่ให้ลูกให้ผล ก็สลับฤดูกันไปไม้ดอกก็ออกดอกสลับกันไปแต่ละเดือนแต่ละฤดู ให้กลิ่นหอม ส่วนเป็นยาสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ ต้นไม้บางต้นแม้มันจะแห้งแล้ง อากาศจะแห้งแล้ง แต่ก็อุตส่าห์ออกดอก นั่นเราเห็นไหม ทำหน้าที่ในการออกดอก ในฤดูแล้งก็มี ฤดูหนาวก็มี ฤดูฝนก็มี เขาทำหน้าที่ประดับโลก แต่คนในบางคนเนี่ย สู้ต้นไม้ไม่ได้ในการทำประโยชน์สู้ต้นหญ้าเล็กๆก็ไม่ได้ ต้นหญ้าเล็กๆนี่ยังทำให้ความเพลิดเพลินสำหรับผู้ที่เห็น ให้ออกซิเจนแม้จะน้อยนิดก็ยังอุตส่าห์ผลิตออกซิเจนให้กับโลกได้ ธรรมชาติ แต่ว่าคนบางคน อาจจะมี หน้าตาดีก็ได้ ฐานะดีก็ได้ การศึกษาดีก็ได้ หากไม่มีธรรมะเสียแล้วเนี่ย บางทีประโยชน์ ทำประโยชน์ให้กับโลกกับสังคมน้อยกว่าต้นหญ้าน้อยกว่าต้นไม้น้อยกว่าแมลงแมลงรีดริ่งเรไรด้วยซ้ำ แต่ถ้ามีครบพร้อมและความดีด้วยเนี่ย บุคคลผู้นั้นก็สุดยอด เราประพฤติปฏิบัติธรรมก็เรียนรู้ตรงนี้ด้วยเนี่ย พวกมดพวกปลวกเราจะเห็นเขาสามัคคี ทำหน้าที่ของเขา มดงานก็ทำงานมดทหารก็เป็นทหารได้เราเห็นปลวกเนี่ย บางทีมันอันตราย อาจจะกลัวงูกลัวสัตว์อย่างอื่น พวกหนึ่งนี่ หันหน้าออกด้านข้างทั้งสองฝั่งซ้ายขวา ตรงกลางเนี่ยลำเลียงอาหารในปลวก เห็นอยู่แบบนี้ ตั้งแถวเป็น สองแถว ด้านขอบ ตรงกลางเนี่ยก็อาจจะวิ่งสวนไปสวนมา เก็บอาหารเข้ารังเลี้ยงลูกอ่อน ตัวเล็กหรืออาจจะเป็นมดแก่มดเฒ่า ด้วยก็ได้ ถ้าเราดูธรรมชาติให้มันเป็นธรรมชาติเนี่ย มันสบายใจแล้วเราเรียนรู้ตรงนั้น นำมาปรับใช้โอปนยิโก นั้นอยู่ในป่าอยู่กับธรรมชาติมองให้มันเห็น แล้วก็เรียนแบบเอาเขาเป็นครูเป็นอาจารย์ได้หมดเลย <coughs> มันเป็นไปตามเผ่าพันธุ์ มันไม่ได้สอนเราก็แปลกใจมันพูดวันก่อนๆมันจะเป็นนิสัยเดียวๆกัน กรรมเป็นเผ่าพันธุ์จริงๆอย่างตุ๊กแกเนี่ย ก็พูดเสมอว่าเอ้า ไปหากินข้างนอก เราไม่ว่าเลยที่จะ หากินตามป่าตามต้นไม้ เมื่อตะ อุจจาระจะขี้จะถ่ายเนี่ยก็ขี้ถ่ายให้เรียบร้อยแล้วเข้ามาอาศัยอยู่ในอาคารในตึก ในศาลาในกุฏิเราไม่ว่าอะไรเลย แต่ด้วยธรรมชาติเขา ไปหากินข้างนอกต้องมาขี้สินี่ ให้พระต้องเช็ดทุกวัน นั่น อุปนิสัยเป็นไปตามเผ่าพันธุ์เขาจริงๆถ้าเรามองในแง่ของคำสอนพระพุทธองค์ สัจจะความจริงนะ เคยเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นการพัฒนาช้ามาก นะแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ย มันโชคดีกว่าเขาจะพัฒนาการเป็นอยู่ ทางกายเนี่ยจะกินดีอยู่ดีก็ตามกำลังแต่มันพัฒนาได้คนที่ไปได้ไกลก็เยอะ พัฒนาดวงจิตดวงวิญญาณให้พ้นไปจากกองทุกข์กองกิเลส จากคนชั่วคนหยาบละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ปุถุชนคนหนา เป็นกัลยาณปุถุชนเลยไปถึงอริยชน โสดาบันสกิทาอนาคาถึงพระอรหันต์ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ฉะนั้นเรามาอยู่ด้วยกันมาประพฤติปฏิบัติ จงพยายามเห็นใจตนเองด้วย เห็นกายเห็นจิตเห็นความคิดเห็นความอ่านตนเอง อะไรที่เราเห็นว่ามันไม่เหมาะไม่ควรเป็นบาปเป็นอกุศล เราก็เลิกก็ละ รู้ปั๊บละได้ทันทีรู้ปั๊บละปั๊บรู้ปั๊บละปั๊บ วางเฉยเนี่ยมันเป็นอยู่นะ มันมีอยู่ลองฝึกดู เมื่อมันรู้จักว่าตนเองคิดปั๊บทิ้งเลย คิดปั๊บทิ้งเลย เหมือนบุรุษผู้มีกำลังตะล่อมน้ำลายไว้ที่ปลายลิ้นแล้วถ่มทิ้งโดยง่ายดาย ทั้งอารมณ์ที่น่ายินดีและอารมณ์ที่ไม่น่ายินดี รู้ปั๊บสลัดถ่มทิ้งไปเลย อันนั้นก็จะเร็วขึ้น จิตมันจะทิ้งตรงนั้นเนี่ย มันจะทิ้งอารมณ์เมื่อทิ้งอารมณ์มันจะไม่ทุกข์มันจะมาอยู่กับอุเบกขาอยู่กับความเป็นหนึ่งของอารมณ์นั้น อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อลองกระทำลองประพฤติปฏิบัติดู วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้เนาะ อนุโมทนาสาธุในความภาคเพียร ความพยายามในทุกๆเรื่อง ทั้งหลวงปู่หลวงตาพระภิกษุหนุ่ม สามเณรน้อยญาติโยมป้าขาวแม่ชีทั้งที่อยู่ที่นี่และก็อยู่ทางบ้าน ขอให้เราทั้งหลายได้ตั้ง จิตตั้งใจน้อมบุญน้อมกุศล ส่งไปถึงญาติธรรมเราหลายๆคน ที่เจ็บที่ป่วยวันนี้อาตมาก็ได้รับทราบ ได้ทราบว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับญาติโยมเราที่ ดูแลวัดวาเรามาตลอด หลายๆปีว่าเป็น โรคที่ ไม่อยากจะเป็นนี่แหละ สองคนสามคนแล้ว ก็ไม่ขอออกชื่อนะ แต่ว่าเราน้อมจิตน้อมใจส่งบุญส่งกุศล ที่เกิดขึ้นมีขึ้น พร้อมคุณของพระพุทธเจ้าอานุภาพของพระพุทธองค์อานุภาพของพระธรรม อานุภาพของพระสงฆ์ได้โปรดเมตตาประทานพร ไปถึงญาติธรรมวัดป่าโนนกุดหล่ม ที่เจ็บป่วยด้วยโรค อยู่ในเวลานี้ นะทั้ง สามสี่ ท่านนะให้ได้ ทุเลาเบาบางจากอาการเจ็บป่วยแล้วก็หายวันหายคืนเป็นปกติด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงให้เป็นอย่างนั้น ได้แข็งแรงเป็นปกติดังเดิมได้มีโอกาสฟื้นมาสร้างบุญสร้างกุศลค้ำจุนพระศาสนาให้ยืนนานมั่นคงเป็นที่พึ่งแก่มวลหมู่มนุษย์และเทวดาสืบต่อไปตราบนานเท่านาน ท้ายที่สุดก็ขอบุญกุศลส่วนนี้ได้สะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาคุ้มครองเราท่านทั้งหลาย ให้ได้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ